รวม ห้า นางเอกวิกหมอชิต พร้อมหรือยังคืนรังบ้านหลังเก่า ต้องยอมรับว่านางเอกหลายๆคนแจ้งเกิดจากวิกหมอชิต ถึงแม้จะตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระก็ตาม แต่แฟนจอแก้วก็ลุ้นกันหนักมาก หากถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมามีผลงานละครกับทางสถานีอีก ขวัญยังกลับมาได้ แล้วทำไมคนอื่นจะกลับมาไม่ได้ มีใครกันบ้างที่แฟนๆลุ้น คัดมาแล้ว ห้า สาวสวยมากฝีมือ เริ่มต้นที่คนแรก ปุ๊กลุกฝนทิพย์ แจ้งเกิดกับทางวิกหมอชิตแบบเต็มๆ มีผลงานออกมาให้ตลอด และยังถูกยกให้เป็นนางเอกสายดราม่าแบบไม่ค้านสายตา ซึ่งเป็นอีกคนที่มีโอกาส comeback ได้สูง ต่อกันที่มินพีชญา หลังจากโบกมือลาวิกหมอชิตไป ผลงานของเธออาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นกันสักเท่าไหร่ ซึ่งแฟนๆ ก็ลุ้นให้มินกลับมามีผลงานกับทางสถานีอีกครั้ง ส่วนคนนี้สาวสวยพิมพิมประภา อิสระปุ๊บงานรุมจุกๆ แม้จะงานแน่นขนาดไหน พิมก็ให้สัมภาษณ์ว่า หากเวลาลงตัวก็พร้อมยินดีที่จะกลับมาร่วมงานกันอย่างแน่นอน มาที่อีกสาวสวยกรีนอัษฎาพร ปักหมุดเป็นนักแสดงอิสระโด่งดังสุดขีด แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ฝีมือดี ใครๆก็อยากคว้าตัวกลับมาร่วมงาน ปิดท้ายกับเธอคนนี้ แพนเค้กเขมนิจ จบกันแบบสวยงาม แถมงานครบรอบช่องทีไรต้องมีแพนเค้กเดินทางไปร่วมแสดงความยินดี แต่งานละครจะใจอ่อนกลับมารับหรือไม่คงต้องรอลุ้นกัน